สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง START COMMENT นะครับ วันนี้มีวอลเลย์บอลหญิงในศึก AVC Cup สองพันยี่สิบสอง รอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น พบกับเจ้าภาพอย่างวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นะครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยและวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นั้น ทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่ม บี และทีมฟิลิปปินส์นั้นเป็นอันดับสามของกลุ่ม เอ นะครับ สำหรับผลการแข่งขันในเกมวันนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นสู้อย่างเต็มที่ก่อนจะเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์เจ้าภาพไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ เก้าต่อยี่สิบห้า นะครับ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นจะต้องพบกับ ทีมชาติจีนในรอบรองชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ทำให้หลังจากจบเกมในนัดนี้ได้มีความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ได้มีความสนใจอยู่บ้างนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นกันครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก ยังคงยินดีกับสาวๆ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ยังคงยินดีกับฟิลิปปินส์แม้ว่าคุณจะไม่ชนะ ภาคภูมิใจในตัวคุณจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อไป ยังคงเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนต่อมา หวังว่าเราจะชนะออสซี่ในวันพรุ่งนี้ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ อืม เกินไปแล้ว เซตสี่ โดเทจริงๆ เหมือนหมดแรง คอมเมนต์ท่านต่อมา ยินดีด้วยทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ซ้อมวอลเลย์บอลที่นี่ในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ทีมนี้ภาคภูมิใจในฟิลิปปินส์แค่สู้ ชดเชยสลับในเกมต่อไปมาดูไทยแพ้ประเทศจีน คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติ ขอแสดงความยินดีกับทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทำได้ดีมากทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของท่านฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ ยังคงภาคภูมิใจและภูมิใจกับทีมฟิลิปปินส์เป็นไอดอลของฉัน คอมเมนต์ท่านต่อมายังคงภาคภูมิใจกับทีมฟิลิปปินส์สำหรับฉันคุณยังคงเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ท่านต่อมาประเทศไทยแข็งแกร่งพวกเขาเคลื่อนไหวเร็ว ยังคงภาคภูมิใจกับฟิลิปปินส์เท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปพวกเขายังเก่งอยู่พวกเขาเล่นได้ดีกว่าทีมเดิมของเรา คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ยังคงภาคภูมิใจในพวกคุณทุกคนและยินดีด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมาไม่เป็นไรฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ จีนและญี่ปุ่นจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ หรือประเทศไทยและญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านถัดไป ฉันเดาว่าจะเป็นการชนะง่ายๆ สำหรับญี่ปุ่น จีน และประเทศไทยจะเริ่มขึ้นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกมประเทศไทยก็สุดโต่งเหมือนกัน <laughs> ยังคงภาคภูมิใจในทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ยังคงยินดีกับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ผู้เล่นประเทศไทยเมื่อเวลาผ่านไปยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว บางทีถ้าเราสามารถจับคู่เล่นเร็วของพวกเขาได้แน่นอน เราจะไม่สามารถทำได้สักเซต ทีมฟิลิปปินส์ยินดีด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ฉันรู้อยู่แล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่ดู คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ยังคงภาคภูมิใจยินดีด้วยการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสาวๆ คอมเมนต์ท่านต่อมา อย่างน้อยเราก็ชนะเซตหนึ่ง ก็ยังยินดีกับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ ประเทศไทยผ่านพวกเราไปในการเล่นแบบผสม พวกเขาได้รับสิ่งดีๆ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ ยังคงเป็นการต่อสู้ที่ดีฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านถัดไปยังคงเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ เรายังคงภาคภูมิใจในตัวคุณ มากทีมฟิลิปปินส์ คุณทำได้ดีมากในการเป็นตัวแทนของประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยเล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มันจะเป็นจีนปะทะญี่ปุ่นอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านต่อไป เกมประเทศไทยก็สุดโต่งเหมือนกัน <laughs> ยังคงภาคภูมิใจในทีมฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ยังคงภาคภูมิใจในตัวคุณทีมฟิลิปปินส์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ ไปไปประเทศไทย สิ่งที่ดีที่คุณเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ จบไปแล้วนะครับ กับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นตรงไหนถูกใจตรงไหน ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ